สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่เกม Minecraft อย่างเช่นเคยนะคะ แล้วก็อยู่กับน้องไกด์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาลองเล่น อ่า TNT Tag นั่นเองนะคะ ใช่ไหม
คือการตบทีที่ใส่คนอื่นนะพี่
โอเค จัดไปค่ะ อันนี้จะมาตบหน้าฉันทำไมฮะ
แล้วก็
สตีฟฮะ สตีฟ
<laughs> ก็ถ้าใครเป็นหัวทีทีแล้วไม่ตบคนอื่นไม่ได้นะ
<chuckles>
ก็เวลาหมดเราก็จะตายนะ
อ่า มันก็จะบูม เกิดเป็น
โอ้
Go Go Crunch ใช่
โกโก้คัน
มีคนทักอะเขินแป๊บ
คนทักเต็มเลย
เขินแป๊บ
<laughs>
มีคนทักโอ๊ย
เขินแบบ
เขินแป๊บ โอเค รอเวลานับถอยหลังนะคะ
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
ยัง
ใจเย็นใจเย็น
<chuckles> รีบ รีบไปไหน
พี่เตรียมวิ่งนะพี่
ร้องได้ค่ะ เดี๋ยวกดคอนโทรลวิ่งเลยเรียบร้อย
อันนี้เป็นเป็นแบบเออไม่ใช่แบบแบบแบบจะไอพี่
โอ๊ย ชิบหายกูเป็น ที เอ็น ที ไง
พี่ฝากฝากคนอื่น
เออหายละฝากคนอื่นไปละ เฮ้ย ทำไมกดวิ่งไม่ค่อยไปวะ อ๋อ วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ตอนนี้
พี่แยกกันก่อนนะตอนนี้
โอเค โอเค อ้า อย่าตีฉัน ปล่อยโปรดอย่าตีฉันเลย ไปแล้วค่ะ ตอนนี้พี่วิ่งหนี ไปไหนเราไม่รู้ตอนนี้ วิ่งหลบ วิ่งอ้อม โอเค หาที่หลบก่อน
หนึ่งพี่แยกกันแยกกันก่อนเดี๋ยวต้องรอคนน้อยๆถึงจะสบายหน่อย
ไม่น่าจะปลอดภัย โอเคได้ โอ้ย น่ากลัว
โอ้โหในเธอไอ้นี่เต็มเลยแสงไฟอ่ะ
อืม
พี่แอบอยู่ใช่ปะ
ยัง แต่ตอนนี้แอบแล้ว
พี่ไม่ได้ พี่ไม่ได้เป็นใช่ไหมเอ้ยอย่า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 เอ้ยเอ้ยนายเราขอโทษอย่าตี
อู้ <chuckles> ระเบิดต่อหน้าต่อตา
เอ้ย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 
พี่ไม่ได้เป็น พี่เป็นคนปกติ
ใครเป็นพี่อยู่ตรงไหนอะ
พี่ไม่รู้สินะ มันเหมือนกันหมดเลยอะ ก็หลบๆอยู่อะ
เดี๋ยวอยู่ประมาณตรงไหนดี
อื
พี่อยู่ประมาณตรงไหนไม่ใช่แบบนั้นนะแบบนั้นนะมันนะพี่ที่เราเล่นตอนนั้น
ม อ๋อ
ที่เป็นสามฤดู
แล้วไกด์อยู่ไหนอะ
พี่อยู่
พี่เห็นข้างหน้าเขาวิ่งตบกันอย่างเมามัน
พี่อยู่ด้านบนหรือด้านล่าง
อยู่ข้างล่าง
พี่เดี๋ยว
แต่พี่รู้สึกว่ามันจะเห็นพี่ พี่หลบก่อน อ๋อ อยู่ตรงสีแดงๆดำๆอะ ไอ้ที่มันเป็นกังหันหรืออะไรสักอย่าง
นะ
เอ้ย มันมาแล้ว พี่วิ่งหลบก่อน
สังหารใช่ป่ะพี่เดี๋ยวผม
เออ ว้าว เฮ้ย มันระเบิดก่อนเว้ย <laughs> มันจะมาแตะพี่แต่ไม่โดนเว้ย
เกือบตาย
เออ ให้ระเบิดก่อน
ระวังนะพี่ พี่อยู่ตรงจรวดปะ
นั่นแหละจรวด แต่พี่วิ่งหลบมาแล้วอะ เดี๋ยวพี่กลับไปอีกทีหนึ่งแล้วกัน อ้าว ชิบหาย ฉันเป็นได้ไงวะเนี่ย
เอาพี่เป็นไรตบเลย
อ๋อ ๆ ๆ ชิบหายแล้วไม่เจอคนแล้วว่ะ เออ เจอคนแล้วข้างหน้า หนึ่งคน หนึ่งคน อ้าว ตบได้แล้ว ได้แล้ว ๆ ไปวิ่งหนี
ไปพี่ทางนี้พี่ทางนี้
ไหนอะ ไม่เห็นอะ
พี่ข้ามสะพานแล้วเลี้ยวขวา
โอ๊ย พี่ร่วงลงข้างล่าง เออ เห็นแล้ว เออ แต่พี่เป็น ที เอ็น ที ว่ะ
พี่ตบผมมา
<gasps> เออ ฝาก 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 โอ๊ย ทำไมยังไม่ติดวะ เอาคนนี้ก็ได้
ให้พี่ตบมันเออพี่ไปวิ่ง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 
อ้าว จ้าจ้า <laughs> อุ๊ย
เร็วพี่เร็ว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 
ไปแล้ว วิ่งหนีแล้ว หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ทางนี้พี่ทางนี้นี่นี่นี่ตรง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 อย่างเดียวพี่
ไหนไหน โอ๊ยเดี๋ยว เดี๋ยวแยกกันก่อน
ตรงมาพี่เอ้ยแยกกันก่อนใช่ไหม
เออๆตรงตรง ตรง ตรงมาเหมือนกัน
แยกกันแยกกันก่อนแล้วกันพี่
ตรงมาตรงชิดแล้ว
เอ้ยผมรอดแล้วพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
โอ๊ยอยู่ข้างๆเนี่ย
ไหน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 
นี่ ๆ เจอแล้ว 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 ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง
พี่มาทางนี้นี่นี่นี่ขึ้นบันไดขึ้นบันได
โอเค โอเค ไปไหนอะ ขึ้นบนเปล่า?
โอเคขึ้นมาข้างบนพี่
อุ๊ย ชิบหายตก
เออดีๆนะพี่ เอ้ยมันจะตบเราอ่ะไอคนเนี้ย
<chuckles> เอาเหรอ บอกมัน หาเรื่องเหรอ?
ลงไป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 
หาเรื่องเหรอ <laughs> แกก็ร่วง
เนี่ยฝรั่งมันชอบแกล้งกันตบกันอย่างเงี้ยพี่
อืม ตบกันเล่นๆ
ถ้าผม ผมไม่ตบมันมันก็ตบผมอย่างเงี้ยพี่มานี่พี่กระโดดได้เปล่า พี่กดเดินแล้วก็กระโดดกดเดินแล้วก็กระโดด
<chuckles> อืม
เดินกระโดด ปึ๊บกระโดดต่อเดินกระโดดเฮ้ย ผมร่วง
โอเค ตรงนี้มันต้องเดิน โอ๊ย ร่วง
เฮ้ยเหลือประมาณไม่กี่คนเอง
แล้วหลบตรงนี้เฉยๆได้ไหมอะ?
พี่พี่พี่ระวังระวังมีคนอยู่แถวนี้
มีคนตามมาข้างหลังอะ
ใช่ใช่ใช่
มี ที เอ็น ที เปล่า?
โอเคเดี๋ยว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 
ข้างล่างอะ หนึ่งคนอะ
เราสองคนห้ามเป็นเลยนะเฮ้ยรอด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 
ข้างล่างไม่มีใช่ไหม ที เอ็น ที อะ
ไม่มีพี่
เหมือนเขาจะมาหลบเหมือนกัน
<coughs>
เฮ้ยข้างล่าง
ข้างล่างอะนะพี่
ข้างล่างนู้นเลย
เฮ้ยพี่พี่พี่มากดชี้ตรงบันไดพี่มันจะได้แอบเนียนๆอ่า ฮึบ
<laughs> มีข้างล่างตรงเนี้ย
<laughs> ลงนิดนึงโอเค มันเป็น teleport พี่
โอเค
<coughs> เฮ้ย เหลืออยู่เจ็ดคนเหลือห้าแล้วพี่
โอเค
ไอเหลือเจ็ดอยู่เหลือเจ็ดอยู่ ถ้าเราสองคนเป็นนี่ จบเลย
<chuckles>
เอ้ยยังยังไม่เป็นไม่เป็น รอดรอด
ยัง
ต่อไปอ่ะมันจะโดนดึงมาตรงกลางมั้งพี่ถ้าผมจำไม่ผิด
อืม เราก็ต้องรีบวิ่ง แต่ถ้าเราเป็นก็ต้องรีบแตะ แตะคนอื่น
map นี้มันมืดๆอ่ะผมชอบ map อีกแบบหนึ่งอะ มันดี
อ๋อ นั่นน่ะ
จ้ะ ฟึบฟึบไปพี่รอดแล้วล่ะ ผมมาแป๊บ
โอเค
เดี๋ยวเอาของก่อนมันมีของแจกอยู่ มันเขียนว่าชิวเอ้ยชุดเกราะพี่
ได้ชุดเกราะเหรอ
<laughs> ไม่ได้มันมันเขียนเขียนว่าอะไรไม่รู้
อ๋อโอเค
เอ้ยพี่เอ้าไปวิ่ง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 
ไปแล้ววิ่ง
ทำไมมันตบคนไม่ค่อยติดอ่ะ
อืมมันเหมือนแหลกๆอ่ะ โอ้ยมีคนตามหลังฉันมานะ อย่าตามหลังฉันมานะ
เฮ้ยผมจะตายไม่ได้
ไม่มีใครตามมาทั้งนั้นตอนนี้พี่ปลอดภัยจ้า
เฮ้ยพี่ผมรอดแล้วสามสองหนึ่งตายดิเออรอดแล้วรอดแล้ว
เออโอเค
เอ้ย
พี่ก็รอด
เฮ้ยเกือบแล้วพี่
พี่ไม่เป็นอะไร
เกือบแล้ว เฮ้ยโดนดึงไปตรงกลาง ถ้าพี่ไม่เป็นพี่วิ่งหน้าตั้งเลยนะ
โอ้พี่เป็นว่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วทุบไม่โดน
ทุบดิพี่
เดี๋ยวไล่ทุบก่อน อ้า
ไปไปไป
เธอ เอาอีชิบหายขึ้นไปไม่ได้
พี่ฝากผมก็ได้มา
ตายแน่เลยว่ะ ไหน ไปเลยไกด์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พี่ตีมันไม่โดน อย่าตายนะ
พี่วิ่งก่อน
โอเควิ่งแล้ว
เอ้ย
อุ้ยตายวะ
ไม่ทันไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมไปดูพี่เหลือสี่คน
โอเคโอเค
พี่ต้องรีบเนียนหนีเลยนะ เมื่อกี้มันตีผมได้ก่อนหนึ่งที
อ๋อโอเค
พี่วิ่ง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 เลย พี่รอดแล้วพี่
เขาไม่ได้มาฝั่งพี่เหรอ
ไม่มาไม่มา
โอเค
พี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไป ขึ้นไปแอบตรงแอบตรงแคมป์ก็ได้
หลังแคมป์นั่น
แบ็คแคทด้วย ชื่อโคตรเท่
หลังแคมป์
พี่น่าจะชนะเอ้ยน่าน่าจะรอดแต่ชนะนี่ต้องชนะนะพี่
จะชนะหรือเปล่า ถ้าพี่เป็นมาก็ซวยไงอ๋อชิบหายข้างหน้ามีเหตุโจมตีกันเกิดขึ้น
เหลืออีกสามคนเท่านั้น ถ้าเหลือสามคนนี้ผมว่าไอ้หัว redstone อะโหด
เหรอ
พี่วิ่ง
อุ้ยชิบหายชิบหายกดผิดอ่ะอ้า อ้าติดอ้าอย่าพึ่ง
เร็วพี่เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งติดมันไม่โดนมันอ่ะมันทำไมไม่ตีไม่โดนวะ
เร็วเร็ว ไอพี่วิ่งกลับหลัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ทันนะเด็
ไอ
มันตามมาอยู่ปะ
ตามอยู่พี่ตามอยู่วิ่งวิ่งวิ่ง
อ้าทำไมกดวิ่งไม่ค่อยไปวะ
พี่ เร็วเร็วเร็วพี่เร็วกด control ก็ได้พี่กด control
Control อยู่ control กับ ดับเบิลยู อยู่แต่มันไม่ค่อยไปเลยอ่ะมันตามมาอยู่ปะเนี่ย
ไอพี่รอดแล้วนะไอพี่ต้องหนึ่งหนึ่งแล้วว่ะ
โอเค เฮ้ ยพี่ต้องหนึ่งหนึ่งแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
พี่จะรอดเหรอ
พี่ ผมแนะนำว่าพี่ยืนตีกับมันเลยแลกกันเลย
อ๋อยืนแรกเลยใช่ปะ อุ้ยเจอ
พี่แล้ว
อ้าว เฮ้ยมันหลบไปไหนได้มันหลบไปไหนได้มันหลบไปไหนได้โอ้ยเจะชิบหาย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  โอ้ยชิบหายชิบหาย ใครจะโดน พี่ว่าพี่ตายแน่ โอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ย
เฮ้ยไม่แน่พี่ ได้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  เฮ้ยเร็วพี่เร็วตีมันให้ได้นะ
เอ้ ยตีกันที่ได้ตีได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไอพี่ตบมันไอวิ่งวิ่งพี่วิ่งอันนี้วิ่งอันนี้ต้องวิ่งไอพี่หลัง
โอ้ยตีไม่ได้ต้อง
โอ้ยทีเดียวเองพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ ยนิดเดียว
โอเคสำหรับอันนี้ก็จบไปเท่านี้แล้วกัน
ครับผมบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย